สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้ว วันนี้พรมี 3 เคล็ดลับเด็ดๆ มาให้กับเพื่อนๆค่ะ ในหัวข้อ คิดแบบนี้ยังไงก็รวย หัวข้อที่ 1 ค่ะ แค่เพียงเราอย่าดูถูกตัวเอง เพราะเมื่อไหร่ที่เราดูถูกตัวเอง เราจะไปต่อไม่ได้ คือส่วนใหญ่ที่ว่าดูถูกตัวเองเนี่ย ไม่รู้ว่าตัวเองดูถูกตัวเองใช่ไหมคะ คือเราบอกว่าเราทำไม่ได้ เราไม่เก่ง เราทำไม่เป็น เราไม่เคยทำนี่แหละค่ะ ที่บอกแล้วว่านะคะ นี่คือการที่เราดูถูกตัวเองศักยภาพตัวเราเนี่ยมีมากกว่านั้นเยอะแยะ แต่เพียงเรายังไม่ได้ทำแค่นั้นเอง ข้อ 2 อย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เมื่อไหร่ที่เราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น จะทำให้เราท้อและถอย แล้วก็เลิกทำทันที ข้อ 3 ค่ะ อันนี้สำคัญมากๆเลย คือเป้าหมายของเราที่เราต้องการมีความอยากสุดๆ อยากมากๆ มันฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นคิดแล้วคิดอีก คิดแล้วคิดอีก อยากสุดๆ นั่นแหละค่ะนะ เมื่อไหร่ที่เราโฟกัสโฟกัสโฟกัส เรื่องที่เราคิดที่เราอยากสุดๆ ความปรารถนาอันแรงกล้าตรงนั้นนะคะ มันจะกลายเป็นความจริง เห็นไหมคะ มีประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้พรด้วย คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ